โอตะเศร้า อำลามิวนิคจบการศึกษา BNK48 ถือเป็นข่าวสะเทือนใจเหล่าโอตะแฟนๆ ของสาวๆ BNK48 ไม่น้อย หลังมิวนิค นันท์นภัส เลิศนามเชิดสกุล สมาชิกจากรุ่นที่ 2 ได้ประกาศจบการศึกษา และมี stage อำลาอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยมิวนิคได้แสดง stage grad พร้อมหน้าสมาชิกในวงทั้งรุ่น 1 และรุ่น 2 มีโมเมนต์ซึ้งเรียกน้ำตาโอตะได้ไม่น้อย มิวนิคแจ้งเหตุผลในการประกาศจบการศึกษาว่าเธอได้ตัดสินใจจบการศึกษา เนื่องด้วยสาเหตุจากปัญหาสุขภาพและการเรียน ส่วนการแสดง stage จบการศึกษาจะจัดพร้อมกับ stage วันเกิด ซึ่งน่าจะมีช่วงปลายเดือนพฤษภาคม และทั้งนี้ยังคงเป็นนักแสดงในสังกัด I AM ต่อ สำหรับมิวนิคเป็นสมาชิกวง BNK48 รุ่นที่ 2 ที่มีประสบการณ์ในฐานะนักแสดงเด็ก และการเป็นพิธีกรรายการ Disney Club ซึ่งนอกจากการเป็น center เพลง Sutino Season ฤดูใหม่ มิวนิคก็มีงานแสดงภาพยนตร์เรื่องกระสือสยาม และผลงานซีรีส์ One Year 365 วันบ้านฉันบ้านเธอ และ The Underclass ห้องนี้ไม่มีหัวที่เธอรับบทนำ